สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเล่นโหมดท้าสู้ในการตีผู้รุกราน โดยในฉบับของคนมีตัวดำตัวเดียว โอเค ก็มาเลยครับ กดไปตรงท้าสู้กิวนะครับ เพื่อให้ง่ายในการเข้า แล้วกดไปตรงต่อต้านผู้บุกรานไอ้บุกรุก ก็บอสกดไปซื้อนะครับ ผมจะตีโดยทีมแรกผมจะเอาเป็นคอของจีนอสเวล2นะ เดี๋ยวค่อยบอกตอนเข้าไปในกัน คอโดยความสามารถของคอจีนอสเวล2นะครับ คือทุกการเริ่มต้น ก็จะได้รับพลังงาน1จุดนะทุกรอบ แล้วก็ถ้าทำให้ศัตรูติดสถานะหากทำให้เราติดสถานะกระดำก็ได้รับพลังงานอีก1จุด แล้วก็คอเวล2ครับ หากฝ่ายตรงข้ามติดสถานะเผาไหม้ก็ได้รับพลังงานอีก1จุดทำให้ turn หนึ่งผมสามารถที่จะได้พลังงานทั้งหมดที่ใช้คือ3จุด ทุก turn ได้3จุด พอไก่นี่เลย พวกคอตัวละครลืมชื่อจีนอสเอาติด skill ไปติดสถานะเผาไหม้ จากนั้น max สายฟ้าที่ปกติไปติดเผาไหม้8ครั้งโอเคครับผม โอ้ยสวยมา สวย เพิ่ม damage ต่อไป ก็เดี๋ยวขออธิบาย skill แต่ตัวแล้วกัน เพื่อให้ยืดเยื้อในระหว่างเกมครับ ทีม2ผมใช้เป็นคอเด็กดอกครับ จากนั้นตีปกติตัวนี้จะตีปกติตีปกขยี้แล้วก็เด็ก ultimate skill หากติดขี้ตีปกขยี้โอเคสวยตีปกขยี้รักชายตีปกติสร้างโล่นะครับ Atomic Ultimate Skill มีโอกาสติดปกขยี้นะครับ แต่ไม่ติดบอลทองติดปกขยี้100%ไม่ต้องกลัว แล้วก็อย่างครับ ตีเป้าหมายหลักติดปกขยี้ Ultimate Skill แค่ Ultimate นะ ตีปกติก็ปกติ และ Atomic มี passive คือเมื่อเพื่อนสายอุปกรณ์โจมตี Atomic ไล่ตีด้วยนะครับ ตีปกติแล้วก็จะมีผมจะใส่เซตมือปืน การตีปกติสร้างความเสียหายเพิ่มเติม Atomic ซึมติดไหมไม่ติดอ๋อชิป <laughs> โอเคผมพลิตคอเด็กหมดละ ไม่นี่อะไรวะ โดยคอผมใช้เป็นคอจีนัทนะครับ ซึ่งจะ combo กับทัศมิกิได้ดีโซนิกตีปกติไป จากนั้นลินเพิ่มได้ไปให้ทีมมีเป็นแค่ heal นะครับ แต่ว่าจะ combo กับตัวของจีนัทที่ว่าจะทำให้เพื่อนร่วมทีมได้พลังตีเพิ่มขึ้น 30% ป่ะหน้า 30แล้วนะครับ โดยในการฮิวเป็นเวล2ด้วย ทุก2รอบรอบ2จะได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น5จุดเลยในครั้งเดียวโซนิกตีปกติไปลินลิน Ultimate Skill heal ไปเพื่อ buff damage แล้วก็ยื้อแล้วขอ Ultimate Skill ใส่ตัวบอสเบสคิงไล่ตีอ่ะไม่ลืมไปไล่ตีหมดแล้วเบสคิงก็ตีแค่3รอบนะครับของผมไล่ตีด้วย damage 100% ฮาซึมากิ เลือดหินทำลายฟ้า ตึดตึดตึด สนามพลัง จากนั้นโซนิกตีปกติ เด่นเหลน ultimate skill heal ให้เพื่อนร่วมทีม ก็เดี๋ยวพอรอบสี่หน้ากากหวัน เอ๊ะพอดีตัวอวยผมคือลินลิน เพราะนั้น ถ้าลินลินเตะว่าไดเดี๋ยวตัดไปตอนจบนะครับ ใช้คำว่าเรากดข้ามดีกว่า ฟิวขายเฮแต่ จากนั้นโซนิกตีปกติ ตีปกติสวยลินลิน ultimate skill ปอม 310,836 damage 310,000กัน damage ที่ทำได้ก็3,900,000นะครับ ส่วนเศษเครียด ก็ถ้าหากว่าเราตี damage ได้ทั้งหมด 69 ล้าน ก็จะทำให้เรามีโอกาสลุ้นของส้มนะครับ ซึ่งผมก็จะตีเนี่ยแหละ แล้วก็ถ้าลุ้นของส้มคือทำ damage ได้เท่านี้จำนวน 20 ครั้งอ่ะก็จะได้จากการตี2ของส้มนะครับในอุปกรณ์ เพราะอุปกรณ์มีแต่สีส้มส่วนไอ้การ์ดปั๊บมันมีแต่ดี ดีเลิศ ดีเลิศ ดีเลิศเดี๋ยว ไอ้นี่เขียนดีเลิศสีทองไอ้นี่เขียนดีเลิศสี เขียว what <laughs> เดี๋ยว แลดีโอเคมีโอกาสการตีนี่ครับไอ้สีเขียวเนี่ยไม่แน่ใจใช่เปล่า <laughs> แต่แน่คือเราจะได้น่าจะได้สีทองแหละไอ้พวกเนี้ยถ้าครบที่3เราจะมีโอกาสได้สีทองหรือเขาน่าจะการตีให้ได้เราได้สีทองแหละเนี่ย สำหรับ ชุดเซตของโหมดต่อต้านนะครับเดี๋ยวผมขอกด2รอบเพื่อจะให้มันได้ครบไป เพราะรอบนี้ได้43ล้าน ก็ถือว่าดวงดีขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ส่วนตัวที่ใช้ติกในการตีบอสจะได้จาก quest ประจำวันนะครับขอบคุณครับ